สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ผมจะมา พูดถึงเครื่องซักผ้านะครับที่ผมซื้อมา แบบนี้เครื่องสวยครับ ผมคิดว่านาฬิกาเสียนะครับนี่ครับซ่อมได้ครับนาฬิกานี่ครับ นาฬิกาเสียนาฬิกาปั่นแห้งเสียครับนี่ครับสวยงามอยู่ครับ แบบนี้ส่วนเครื่องนี้ เครื่องนี้ มอเตอร์ครับผมคิดว่ามอเตอร์ซัก ปั่นแห้งครับปั่นแห้งเสียแต่มันเป็น ของสามขานะครับ สามารถเอาของ แอล จี มาใส่ได้นะครับ นี่ครับถ้ามี แอล จี ก็ใส่รวบกันได้ครับนี่ครับถ้าระบบเฟืองดีครับต้องตรวจสอบเฟือง ถ้าเฟืองดีครับ ครับ เพราะว่าทนได้ครับยี่ห้อนี้แบบนี้ดีเหมือนกันครับแบบนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับสำหรับใครมีก็ซ่อม ก็ยากครับนี่ครับ เอามอเตอร์สามขามาใส่ ของ แอล จี ใส่ Panasonic ร่วมกันได้ครับนี่ครับ นี่ครับซ่อมก็ซ่อมทางเล็กครับซ่อมง่ายครับสำหรับผมนะครับซ่อมใช้เองก็ขายก็ขายถูกๆครับ ส่วนนี้ทั้งใหญ่ๆนี่ใหญ่ๆก็ ไม่น่าใช้นะครับ ถ้า ให้ผมใช้นี่ผมไม่ใช้นะครับทางใหญ่ส่วนมากผมจะใช้ทางเล็กมากกว่า ปั่นดีดีกว่ากันเยอะนะครับนี่ครับเห็นไหมครับอันนี้ Panasonic นะครับอืมทีนี้ผมมีอีกถังหนึ่งนะครับผมจะพามาดูนะครับ Panasonic เหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับ เหมือนกันเลย Panasonic แต่คนละรุ่นนะครับนี่ครับ ถ้ามอเตอร์ ปั่นแห้งนะครับต้องดูมอเตอร์ ปั่นนะครับว่า มี ปัญหาไหมครับเสียไหมนะครับก็ต้องดูนะครับ ถ้ามันใช้ได้ ก็ เปลี่ยน ใส่ใส่กันได้นะครับนี่ครับ มอเตอร์ผมดูมอเตอร์นะ ก็ก็ยังใช้ได้ครับนี่ครับเออพอได้อยู่สนิมกินนิดหน่อยครับแต่ถ้า มันใช้ได้ก็ดีครับผมจะซ่อม ก็ขายนะครับขายถังเล็กนะครับ ถังใหญ่นี่ผมจะให้ช่างนะครับซ่อม ถังเล็กๆทำง่ายกว่านี่ครับแบบนี้ ซักดีครับปั่นแรงนี่เหมือนกันครับถังเล็กๆนี่ครับ นี่ครับ ถังเล็กซ่อมง่ายนี่ครับ แบบนี้เหมือนกันครับ ปั่นแรงสำหรับ เสื้อผ้าเด็กครับชุดนักเรียนประถมนี่ครับ ซักนี่ครับ นี่ครับชุดนักเรียนอย่างเดียวนะครับ ของเด็ก สมมติว่าใส่ร่วมกันไม่ได้นะครับกับของผู้ใหญ่นะครับ นี่ครับ ผมแนะนำ ให้เอาถังเล็กนะครับซักดี ปั่นแห้งก็แรงปั่นก็ แรงเหมือนกันครับนะครับ ทั้งทั้งซักทั้งปั่นนะครับ ถังเล็กใช้ดีนะครับ ใหญ่ๆนี่เครื่องจะไม่ค่อยแรงนะครับ นี่ผมเปรียบเทียบดูครับที่ผม เคย ซ่อมๆมานะครับแล้วมาลองปั่นซักดูตัวไหนแรงไม่แรง นะครับ คิดว่าถังเล็ก ดีกว่านะครับนี่ครับ